ครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ ผม ก็จะมาสอนตามปกคลิปนี่แหละนะครับ ก็แก้นะครับ crash นะครับ เราจริงๆเราไม่ต้องไปลงโมเดลหรือว่าแก้ไข IMG พวกนั้นเลยนะครับ พวก Data เนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกับการ crash ของเราอะไรขนาดนั้น เรารู้แหละว่ามันเกิดการ crash นะครับ เพราะว่าพวกโมเดลนั้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆนะครับ RAM นะครับ แล้วก็ CPU กราฟิก สเปคของมือถือนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าเราจะไปลง mod แบบว่า mod แก้ crash อะไรแบบนี้ ผมแนะนำนะครับ ถ้าอยากแก้ไขจริงๆ เราก็แค่ setting นี่แหละครับ อันนี้ APK ก็จะช่วยเหมือนกันนะครับ เราไปศึกษาเรื่องของ APK นะครับ การรองรับของ APK กับ GTA San โอเคว่ารองรับกับมือถือของเราหรือเปล่า อย่างเช่นเดี๋ยวนี้ก็จะมี Android ใหม่ๆ เข้ามานะครับ GTA San เนี่ยมันเป็นเกมเก่านะครับ มันก็อาจจะเกิดการ crash ได้นะครับสำหรับ SAMP นะครับ ส่วนออฟไลน์เนี่ยไม่ค่อยมีผลนะ ลองเล่นอะไรแอปไลน์ไม่ค่อยมีผลนะครับ มันจะมีแค่ปัญหาเข้าจัดการไฟล์ไม่ได้แค่นั้นนะครับ แกนกลางนะครับจำลองเพื่อเล่นก็ได้ จำลอง Android เพื่อเล่นได้เหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า setting ยังไงบ้างนะครับ เพื่อลดอาการ crash นะครับสำหรับ GTA San มือถือกันนะครับผม มาแล้วออฟไลน์เรานะ แค่เรากดแล้วก็ไปที่ setting รถฟันเฟืองนั่นแหละ พวกตรงนี้ไม่ค่อยเกี่ยวนะครับ แล้วมาดูตรงนี้ดีกว่ารถ อันนี้มีส่วนนะครับ ผมเคยปรับ High นะครับ แล้วก็ขับหนีตำรวจนะครับ ในช่วงที่ผมปรับ Low ดูก็ช่วยได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของ FPS ด้วยนะครับเปลี่ยนมุมมองนะครับในการขับรถนั่นเอง อันนี้ปรับแบบ Low นะ เราลองไปดู มุมมองของมุมสูงกันดีกว่า นี่ครับ อันนี้คือมุมสูงนะครับ เห็นไหม สังเกตได้นะว่ามันแตกต่างกัน ส่งผลต่อการ crash เช่นกันนะครับ ก็แนะนำให้ปิด แต่ว่าถ้าส่งผลมากๆเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้นะครับ บอกไว้ก่อนเนาะ พวกนี้ก็ปรับตามใจชอบของเราได้เลย แล้วมาดูในส่วนตรงนี้ดีกว่า อันนี้คือสำคัญนะครับ brightness ไม่ต้องสนใจนะ มันคือแสงนะครับ ผมแนะนำตรงนี้นะครับ low ไปเลย low ไปเลยนะครับ Visual Effect มันทำงานคล้ายๆกับ PC นะทุกคนก็คล้ายมากๆเลย ใครที่ยังไม่ดูคลิปที่ผมสอน setting ใน PC ก็ไปดูก่อนได้นะ อันนี้คือความคมชัดนะครับ ปรับต่ำทั้งคู่เลย ตัวนี้โหลด texture ไกลนะ ก็ไม่ต้องไปปรับ มันเยอะนะครับ ฮาร์ดแวร์ไม่ไหวก็ปรับต่ำๆไปดีแล้ว ที่ผมเล่นนะ CPU ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่ามันเก่ามาก เมื่อก่อนผมใช้ Infinix ใช่ ผมใช้ Infinix Hot 10 Hot 10 Play นะครับ ปรับแค่นี้เลย ผมปรับแบบนี้ แบบนี้นะครับ ส่วนคนส่วนมากก็จะปรับแบบนี้ด้วยนะ ถ้าผมไปศึกษามานะครับ มันก็เขาก็ปรับแบบนี้เหมือนกัน เป็น off แล้วกันเนาะ ค่า reflection นะครับ ก็คือเงาของรถปิดเช่นเดิมนะครับ ก็เสียงนะครับ บางคนเนี่ยไม่ต้องมาแตะตรงนี้นะ บาง APK นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ปั๊บ cast ได้ทันทีนะครับ ก็มันเกิดจาก ตัวเกมนะครับ ให้เสียงมาไม่ครบเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับการ setting นะครับ ก็เล่นสบายแล้วเนี่ย ก็ ถ้าเป็นออฟไลน์นี่เล่นได้เป็นชั่วโมงอะครับ